เรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะฮะชื่อว่า Pocket Thio นะฮะหลายคนก็รู้จักกันแล้วนะฮะหลายคนก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าชอบ drink and drunk เนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของเมาเพราะถ้าเกิดเราทานตัว Pocket Thio ก่อนที่เราจะไป drink เนี่ยนะฮะจะทำให้เราเนี่ยไม่เกิดอาการแฮงก์นะคุณผู้ชม และก็นอกจากนั้นเนี่ยสารสกัดจาก Pocket Thio ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการบำรุงตับด้วยเช่นเดียวกัน เหมาะสำหรับใครบ้างเหมาะสำหรับคนที่ชอบดื่มหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็อันที่สองก็คือเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเวลาไปตรวจสุขภาพแล้วอย่างพี่เต๋าเนี่ยไปตรวจสุขภาพเมื่อ ประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วเนี่ยนะฮะตรวจสุขภาพเสร็จปั๊บคุณหมอด่าเลยคุณหมอบอกว่าเธอเป็นไขมันพอกตับเราก็ฮะเราเป็นไขมันพอกตับเพราะว่าเราเกิดจากการไปกินน้ำผลไม้เยอะแยะมากมายมันทำให้เราเป็นไขมันพอกตับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูแลนะฮะอันนี้สำคัญมากต้องดูแลเพราะอะไรรู้ไหมคะปัญหาไขมันพอกตับถ้าเราไม่ดูแลตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นมะเร็งมันมีสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะ Pocket Thio ควบคู่กันไปด้วยนะคุณผู้ชมนะง่ายๆเลยนะฮะทานแค่วันละเม็ดเท่านั้นนะฮะสำหรับ Pocket Thio นะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องของไขมันพอกตับไปตรวจสุขภาพมาแล้วโดนคุณหมอด่าเนี่ยนะฮะต้องรีบเลยเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้นานโอกาสที่จะเป็นมะเร็งมันมีสูงเราต้องดูแลสุขภาพของเรานะฮะตั้งแต่เนิ่นๆใครสนใจติดต่อนักธุรกิจพูลสตาร์ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะพี่เต๋าอ่ะเริ่มเลยค่ะเรื่องใบเตยนิดนึงเห็นเขาบอกว่าตอนนี้ตัดผมสั้นแล้ว
สวัสดีค่ะ ตัดสั้นแล้วแล้วก็กลับไปกักตัวอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่ามีคนไปฟ้องคดี Forex ที
ว่า
ดี แยกแยกแยกใช่ค่ะแยกแยกจากแยกจากของ ดี เอส ไอ ต่างหาก
อ๋อ
ฟ้องดำเนินคดีต่างหากนะฮะแล้วก็อ๋อเพิ่งเพิ่งมาที่ศาลนะฮะรู้สึกว่าเมื่อวานมั้งฮะ
ค่ะ
ออกมาที่ศาลอาญารัชดาแล้วก็ต้องกลับไปกักตัวใหม่อีกอีกสิบวัน
สิบวัน
อีกสิบวันนะฮะแล้วก็ ไปทราบเรื่องว่าน้องน้องภูมิซึ่งเป็นแฟนของลุกเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็เลยร้องห่มร้องไห้หนักกว่าเดิมอีกค่ะ
รู้จักใครอะครับพี่เต๋า
ก็ คงจะเป็นเพื่อนๆที่เดินมาอยู่แถวๆนั้นแหละค่ะเขาคงจะเล่าให้ฟัง
เพราะเห็นบอกก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขายังไม่บอก
ก็คงคงจะเป็นคนในนั้นแหละค่ะไม่รู้ใครสักคนนึงแหละค่ะอืม
หรอไปบอกเขา
ที่ ที่ที่ที่รู้เพราะว่าเอ่อทนายของใบเตยก็คือทีมทนายของของที่ทำให้กับทางทีวีพูลด้วย นะฮะก็ ไปฟ้องแยกต่างหากนะเขาฟ้องเขาก็คนผู้เสียหายเขามีสิทธิ์ที่จะฟ้องได้ฟ้องแยกต่างหากได้เพราะว่าเขาก็ไล่ฟ้องคนที่ดูท่าทางว่าจะต้องมีตังค์เพราะว่าผู้เสียหายเขาก็ได้รับความเสียหายกันไปหลายสิบล้าน
แปลว่าตอนนี้มีผู้เสียหายเพิ่ม
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ได้ฟ้องผ่านทาง ดี เอส ไอ นะฮะ ฟ้องเองฟ้องแยกฟ้องเองเลยฟ้องเองฟ้องแยกได้เลย
ฟ้องแยกเลย ก็แปลว่าตอนนี้ใบเตยก็มีคดีเพิ่ม
คดีเดียวแต่ก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มของผู้เสียหายมาอีกนะฮะส่วน
เพิ่มผู้เสียหาย
ดีเจแมนก็เป็นวิทยากร นะคะให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดอยู่ในเรือนจำค่ะ
อ๋อก็แปลว่าตอนนี้ก็คือต่างต่างคนนี่คือ เข้าเข้าแดนไปแล้วใช่ไหมครับพี่เต๋า
เข้าเรียบร้อยแล้วแต่ใบเตยต้องไปกักตัวอีกรอบหนึ่งเพราะว่าโดนฟ้องเพิ่มเข้าไป
ค่ะ
โดยไม่เกี่ยวกับทาง ดี เอส ไอ นะคะ
แต่ที่พี่เต๋าไปถามมาเหมือนว่าเหมือนแบบคนที่เขารู้ในเรื่องคดีอะค่ะพี่เต๋าตอนนี้สภาพจิตใจใบเตยเป็นยังไงบ้างคะ
เราก็ยังเสียใจอยู่ยังร้องไห้ไม่หยุดนะคะยังร้องไห้ไม่หยุดเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ตัดผมสั้นแล้ว แล้วก็ความเป็นอยู่ก็เหมือนกับผู้ต้องขังทุกคนมาตรฐานเดียวกันค่ะ
อืม ค่ะแล้วตอนนี้น้องเวทมนต์ไปอยู่ที่ไหนครับพี่เต๋า
อยู่ที่ปากพนัง
ค่ะ
คุณแม่เอาไปเลี้ยงอยู่นะฮะแล้วก็ น้องลุกน้องลุกเขาก็ดูแลบ้านให้เพราะว่าแม่เขาบอกว่าเขากลับไปบ้านหลังนั้นเขากลับไปไม่ได้เพราะว่าเขาเห็นแล้วเขาสงสารลูกสาวเขาเพราะว่าพอเดินไปก็มันก็จะนึกถึงภาพลูกสาวเขาก็เลยกลับพา
ค่ะ
ลูกก็คือน้องน้องเวทมนต์เนี่ยไปอยู่ปากพนังที่นครศรีธรรมราชค่ะ
มีสิทธิ์จะได้ประกันตัวไหมครับพี่เต๋าถามเลย
ยังค่ะยังยังยังอีก
เพราะผู้เสียหายเยอะ
โอ้ยังยังคือยอดเงินไม่ได้เยอะนะฮะยอดเงินไม่ได้เยอะแต่ว่ามันเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่ายังอะค่ะยังแล้วก็ต้องหาหลักฐานมาด้วยว่า
ค่ะ
เงินตรงนี้มันมาได้ยังไงถึงแม้ว่าจะเป็นเงินที่ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ต้องแจ้งให้ได้ว่าเงินมาได้ยังไง ใครเป็นคนโอนให้
ค่ะ
แล้วก็มีหลักฐานการโอนไหมมันต้องแจ้งให้ได้ถ้าแจ้งไม่ได้ก็ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเหนื่อยค่ะ
แล้วพี่แมนเป็นยังไงบ้างครับพี่เต๋าที่พี่เต๋าได้คุยมา
เออแมนแมนเขาก็อย่างที่บอกอะเขาก็เป็นวิทยากรนะฮะให้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดแล้วก็คดียาเสพติดต่างๆนะฮะอยู่ในเรือนจำเขาค่อนข้างที่จะปรับตัวได้ดีมากกว่าใบเตยเขาค่อนข้างที่จะปรับตัวได้ดีมากกว่าใบเตยแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า ใช้ชีวิตก็เหมือนนักโทษนะคะนชทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ ใช้ชีวิตเขาปรับตัวได้เร็วอ่ะเขาปรับตัวได้เร็วเร็วกว่าใบเตยใบเตยใบเตยยังปรับไม่ค่อยได้
เห็นบอกว่าใบเตยทาน เห็นบอกว่าทานอะไรไม่ได้เลย
เออได้แต่นมจืดนะฮะแล้วก็ ถ้าเกิดใครที่เคยเป็นเพื่อนใบเตยนี่นะคะได้เคยไปงานตรงงานแต่งนะคะรบกวนนะคะเยี่ยมไม่ได้ก็จริงนะคะแต่ฝากของให้กินได้นะคะเยี่ยมไม่ได้เข้าใจนะคะบางคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะว่าเยี่ยมไม่ได้เข้าใจว่าเคยติดคุกกันมาก่อนนะคะแต่ว่าเยี่ยมไม่ได้แต่ก็เอาของไปฝากให้เขาทานได้ค่ะไม่ได้มีปัญหาค่ะตรงนั้นค่ะอืม
อืม แล้วเรื่องราวมันจะจบลงยังไงบ้างครับพี่เต๋าว่า
อีกนานอีกนาน
แล้วมันจะมีดาราตามเข้าไปอีกไหมครับพี่
ไม่แน่ใจอ่ะ พี่ยังไม่แน่ใจเรื่องดาราตามเพราะว่าใบเตยเขาเป็นล็อตสุดท้ายแล้วอะนะฮะอาจจะเป็นน้องแบมไปก็ได้น้องแบมแต่ไม่ได้กระโดนฟอเร็กนะ
อืม
โดนคดีอื่น
แล้วเป็นไงลูกสาวเขาคะลูกสาวเขา
ไม่ทราบไม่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 ได้อัปเดตไม่ได้ยังไม่ได้อัปเดตเรื่อง
จะเขาจะไปเจอแม่เขาไหม
ไม่ได้อัปเดตกัน
ลูกสาวเพราะว่าตอนนี้เขายังกลับไปกักตัวโควิดอีกสิบวันอยู่ในห้องเวลาใคร
อ๋อ
ทนายไปเยี่ยมทนายไม่ได้เยี่ยมทุกวันนะคะบางคนบอกทนายเยี่ยมทุกวันไม่มีนะคะทนายไม่ได้เยี่ยมทุกวันนะคะคนที่ไปเยี่ยมทุกวันก็จะเป็นน้องลุกนะคะคุณพ่อเขา
ลุก ค่ะ
ส่วนคนที่บอกว่าเขาห้ามเยี่ยมนู่นนี่นั่นเขาไม่ให้เยี่ยมหมดนะคะส่วนใหญ่เขาจะวิดีโอคอลกันค่ะ
ค่ะ
เขาวิดีโอคอลแล้วก็เราเยี่ยมไม่ได้ก็จริงไม่เป็นไรแต่เราเอาของกินของใช้เนี่ยนะที่มันจำเป็นเนี่ยฝากเขาได้
สภาพจิตใจพี่เต๋าคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ ก็แย่ค่ะแย่แย่ยังแย่เหมือนเดิมเพราะว่า
อืม
คนเขาเคย ใช้ชีวิตหรูหราหมาเห่านะฮะแล้วก็สบายมาก่อนพออยู่ๆก็ต้องไปเขาเรียกว่าต้องไปพักเรียกว่าไปอาศัยอยู่ในนั้นนะคะมันก็ต้องปรับตัวกันสักระยะหนึ่งค่ะกว่ามันจะกว่ามันจะดีขึ้นแต่ว่าเขาก็ได้เพื่อนใหม่แล้วนะคะได้เพื่อนใหม่
แล้วทิศทิศทางว่าจะได้มีโอกาสออกมาไหม
ยังค่ะยังยังยังยาว
สักพัก
ต้องแจ้งให้ได้ว่าไอ้เงินไอ้เงินเนี่ยที่เข้าบัญชี
ที่มาที่ไป
มันมาที่มาที่ไปยังไงแล้วมีหลักฐานการโอนยังไงแล้ว แล้วโอนซื้อกระเป๋ากระเป๋าใบไหนก็ต้องแจ้งให้ได้หมด
อืม
นะแต่ตอนนี้ใบเตยไม่เหงาแล้วนะคะก็มีน้องแอมไซยาไนด์เป็นเพื่อนแล้วค่ะเป็นเพื่อนแล้ว
ไปด้วย
ติดตามรายการเต๋าตอบทางโซเชียลของทีวีพูลทุกช่องทางเลย